ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายธนยศ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคภูมิใจไทยครับวันนี้ขอหารือท่านประธานสี่ประเด็นครับเรื่องที่หนึ่งครับในช่วง ในช่วงนี้นะครับจังหวัดเลยเนี่ยได้รับอิทธิพลจากพายุบัวลอยครับทำให้บางพื้นที่เนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะครับมีน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำน้ำท่วมเฉียบพลันนะครับต้องขอบคุณส่วนราชการทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยปภนะครับนายอำเภอนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับรวมถึงภาคเอกชนนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับแต่ปัญหาส่วนหนึ่งครับเกิดจากการที่เราไม่ได้ขุดลอก ลำน้ำนะครับโครงการนี้เคยเสนอนะครับจากท้องถิ่นเนี่ยไปถึงรัฐบาลนะครับเพื่อของบกลางมาดำเนินการนะครับแต่ว่ารัฐบาลชุดที่แล้วก็กลับตัดงบประมาณไปนะครับก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับขอให้สภานะครับทำหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหานะครับรวมถึงครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนนะครับปลอดภัยจากภัยครั้งนี้ด้วยนะครับเรื่องที่สองครับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ จากอำเภอท่าลี่นะครับถึงอำเภอด่านซ้ายนะครับถนนเส้นนี้นะครับใช้ในการสัญจรแล้วก็ขนส่งสินค้าจากสปป.ลาวนะครับมาสู่ประเทศไทยนะครับผิวถนนชำรุดนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างเนี่ยไม่เพียงพอครับหากได้รับการปรับปรุงนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากครับก็รบกวนทำหนังสือถึงกระทรวงคมนาคมนะครับเพื่อเร่งรัดดำเนินการนะครับเรื่องที่สามครับทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งนะครับระหว่าง อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับถึงแยกบ้านโคกงามตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ โดยชาวบ้านนะครับใช้ให้ผมเนี่ยมาติดตามโครงการความคืบหน้านะครับเพราะว่าสำรวจเนี่ยไปนานแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้าใดๆในการก่อสร้างนะครับก็รบกวนท่านประธานครับทำหนังสือถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ติดตามให้ด้วยนะครับเรื่องที่สี่ครับเรื่องสุดท้ายครับถนนเชื่อมตำบลนะครับระหว่างตำบลศรีสงครามกับตำบลผาน้อยนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับเส้นหลัง ร้านก๋วยเตี๋ยวนิดนะครับชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะครับบางจุดเนี่ยน้ำกัดเซาะเนี่ยไม่สามารถใช้การได้เลยครับรบกวนท่านประธานนะครับทำหนังสือถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับจัดสรรงบประมาณเพื่อมาแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ